แต้มสวัสดีครับ วันนี้ พ่อจุ้ยแล้วก็น้องไอนะครับ จะมาทดสอบ กระแสตอนนี้ที่เขาฮิตกันก็คือว่าเอาโคล่ามาร์ชนะครับ มาเขย่า 5,000 ครั้ง แล้วเราก็จะได้ช็อกบอลออกมานะครับว่า <coughs> ตอนนี้ ก็มาม่าเจ๊ไปซื้อมาให้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเราจะได้ช็อกบอลหรือเปล่า หรือว่าเราจะได้หมี เละๆออกมาอดกินกันเลยครับอ่ะเริ่มเขย่าให้น้องไอเปิดเลิกเขย่า เขย่าเลย โอเค อ่ะเดี๋ยวพ่อเขย่าต่อ เพราะว่าน้องไอเขย่านี่อาจจะสัก4 วันอาจจะได้นะฮะ
ถ้าหัวล่างตายจะกินไม่ได้เลย
อ๋อ
อดเลย
อดเลยเหรอ อ๋อ ก็ต้องเดี๋ยวดูกันนะว่ามันจะกินได้หรือเปล่า
บอกกำลังถ่ายคลิป เออ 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 เออเก่งเว้ย แม่ตัดก็ไม่ได้ตัดก็ไม่ได้ อยากจะ
เฮ้ย อันนี้มาม่าเจี๊ยบก็ครับก็ ร่วมกระบวนการเขย่าโคลามาร์ชกับเราเหมือนกันนะครับ โดนบังคับครับเขย่า ดูท่าการเขย่า ไม่มี power เลย รู้สึกไงบ้าง
ก็ครบ100
โอเค ให้ถึง100 ครั้ง ตอนนี้เราก็เขย่าคิดว่าน่าจะ พอสมควรแล้ว ลองดูดิว่าจะได้ไหม ตอนนี้เรามีลูกค้านั่งรออยู่ ใจจดใจจ่อ แอนแอน
เสร็จแล้ว
กลมๆอะไร
เขย่าไป ไม่เป็นไรสักหน่อย เป็นตุ๊เป๊ะไง
โคลาบ้านของเราทำไมมันเละอย่างนี้
นั่นกลมๆเหมือนกัน
แต่ว่าเรายังเขย่าได้ ไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึง 5,000 ครั้งตามที่เขา
อืมว่าไง
recommend ไว้นะครับถือว่า
ทีแรกก็เป็นน้ำใช่ไหม
การทดลองครั้งนี้
แล้วเขย่าให้มันเป็นก้อน
ล้มเหลวนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะขยันเขย่ามากกว่านี้นะครับตอนนี้ก็ ขอ
เอากิน
จบการทดลองโดยเท่านี้นะครับ โคลามัดเล่นๆนี้ก็เดี๋ยวคงเสร็จกับไอตัวเล็กใกล้ๆนี้แหละครับ น้องไอ ได้ครับ บ๊ายบาย